ไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านออกนอกบ้านนะคะ
ครับ
หรือแค่ไปหน้าบ้านเนี่ยก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะรวมถึงพิธีกรอย่างเราสองคนแล้วก็ผู้ประกาศอื่นๆ
ถูกต้องแล้วครับ อา
อะไรแบบนี้ก็ต้องใส่ติดตัวด้วยนะคะ และที่เราสองคนใส่อยู่นี้คุณผู้ชมคะเป็นหน้ากากอนามัยนะคะ
ครับ
CUWIN MASK นะคะ ที่ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ มีแผ่นกรองถึง สี่ ชั้นด้วยกันค่ะ และความพิเศษนะคะก็คือสวมใส่สบายค่ะไม่อึดอัด หายใจสะดวกนะคะ แล้วก็ระบบการระบายอากาศเนี่ยถือว่าดีมากๆ ไม่เจ็บหูด้วยนะคะ เพราะว่าตัวสายเนี่ยทำจากเส้นใยไนลอนค่ะ
ครับ
ไม่ขาดง่าย เวลาใส่อ่านข่าวแล้วก็พูดเนี่ยนะคะ ก็พูดได้อย่างสบายเลยทีเดียวถูกต้องค่ะ
โอ้หายใจสะดวกด้วย ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขายังกันละอองของเหลวกันน้ำได้แล้วก็เข้ากับรูปหน้าไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะคะก็คือใส่ได้ทุกคนเลยนะคะ
ครับ อา
โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะที่ต้องแต่งหน้านี่จะบอกเลยนะคะว่าหน้ากากอนามัยรุ่นนี้นะคะช่วยป้องกันนะคะเมคอัพเนี่ยไม่ให้เปื้อนเลยนะคะ
ครับ อ๋อแล้วทาล้งทาลิปอะ
ไม่เปื้อนค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่เปื้อนเลยค่ะพี่แบมไม่ว่าจะเป็นรอยลิปสติกรองพื้นอะไรแบบนี้คือโหป้องกันได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะหมิวชอบมากๆ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะบอกต่อคุณผู้ชมเลยค่ะว่าหน้ากาก CUWIN นะคะ ใส่แล้วเนี่ยสะดวกสบายจริง ๆ
ครับ
และก็หาซื้อได้แล้วนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศเลยค่ะ ในราคา ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ หรือ
ครับ
จะซื้อแพ็คสุดคุ้มก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ ทรูช้อปปิ้ง ค่ะโทรไปเลย
ครับ
หนึ่งสองสามห้า จ้า
เนี่ย อ๋อ ที่อยู่ในมือน้องหมิวนี่ใช่ไหม?
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือนี่จะเป็นแบบนี้เลยแพ็กเกจจิ้งก็คือน่ารักมากๆนะคะแบบนี้
ครับ โอ้โฮ ใส่แล้วก็หายใจโล่งหายใจคล่องนะครับ
ถูกต้องในหนึ่งกล่องมี สิบ ชิ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แบบนี้เลยที่สำคัญนี่คือนิ่มมาก
ครับ โอ้ นิ่มมากนะครับอะ
ใส่สบายค่ะ
โทรมาได้นะครับ